สวัสดีครับที่นี่ Talk the ดวง วันนี้พบกับผม The ปราดยิปซีสัตเลข เราจะมาทำนายดวงของชาววันพฤหัสบดีในเดือนกรกฎาคม 2565 กัน เป็นอย่างไรไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ชาววันพฤหัสบดีในเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นเดือนที่ควรจะต้องตื่นรู้ ตื่นตัว และลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตคุณดีขึ้นและก้าวไปข้างหน้า ใครที่เคยทำสิ่งดีๆเอาไว้ในช่วงที่ผ่านมา ผลการกระทำเหล่านั้นกำลังจะส่งผลบวกให้กับคุณ ชีวิตคุณจะเจอสิ่งที่ดี ส่วนใครที่ทำเรื่องที่ไม่ดีเอาไว้ ไปทำสิ่งที่เลวร้ายเอาไว้ ผมต้องแสดงความเสียใจจริงๆครับ สิ่งเหล่านั้นก็กำลังจะส่งผลกับชีวิตคุณในด้านลบ ส่งผลร้ายให้กับคุณเหมือนกัน หลังจากนี้ชีวิตของชาววันพฤหัสจะแตกออกเป็นสองฝั่งก็คือ คนที่เคยทำสิ่งที่ดีกับคนที่เคยทำสิ่งเลวร้าย ชีวิตก็จะเดินแยกกันไปคนละทาง และไม่ว่าจะไปทางไหนก็ตาม ผมก็จะทำนายให้ว่าคุณจะต้องแก้ไขยังไง หรือเอาแนวคิดที่ผมพูดตรงนี้ไปปรับใช้นะครับ ไปใช้ในการตัดสินใจ เปลี่ยนทางเลือกให้กับตัวคุณเองได้ ในเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะได้คืนมา ของที่หายไป คนเก่าที่จากไป รวมไปถึงคนที่หายไปไหนมาก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็ได้มาเจอกันเฉยฉิบ หรือเรื่องที่คุณลืมไปแล้ว เคยตามหา เคยอยากรู้ เคยสงสัย เดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยตามหา เคยอยากรู้ เคยสงสัย มันจะเฉลยคำตอบมาให้คุณได้รู้วันนี้ เดือนนี้ได้พบความจริง ไม่ว่าเรื่องนั้นจะสำคัญหรือไม่ เรื่องนั้นคุณจะลืมไปแล้วหรือเปล่า เดือนนี้คุณจะได้รับรู้และเข้าใจสักที เดือนนี้บุตรหลานของท่านอาจจะดื้อเป็นพิเศษ อาจจะเอาแต่เล่นเอาแต่ใจ ซึ่งคุณอาจจะคุมเขาไม่อยู่หรือดูแลเขาไม่ไหว ยิ่งมีใครที่มีลูกอายุเกิน10ขวบไปแล้ว ระวังการหนีเที่ยวกลางคืนด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงกำลังติดเพื่อน แล้วเพื่อนก็น่าจะพาไปนู่นไปนี่ไปนั่น อะไรอย่างเงี้ยตามภาษาเด็กที่แบบกำลังอยากเห็นโลก ไปเปิดหูเปิดตา ตามภาษาวัยรุ่นยุคนี้ ถ้าคุณไม่ติดปัญหาก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ห่วงว่าลูกจะไปเจออะไรอันตรายไหมก็ต้องดูแลให้ดีนะ น้องๆที่อยู่ในวัยเรียนที่ได้ฟังคลิปนี้นะครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ผลการเรียนกลับมาดีกว่าที่ผ่านมา ผลการเรียนออกมาแล้วน่าประทับใจ หลายๆคนเนี่ยรู้สึกซีเรียสกับผลการเรียนเยอะ ก็เดือนนี้จะกลับมาดีขึ้น ใครที่กำลังทำโปรเจกต์มีเกณฑ์ผ่านนะครับ โปรเจกต์ที่ทำแล้วก็ เดือนนี้อาจจะได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำสิ่งที่คาดหวังไว้ต่างๆนานาก็จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นบางคนเนี่ยไปสอบได้เป็นตัวแทนอะไรสักอย่างหรือบางคนอาจจะไปสอบบรรจุข้าราชการเป็นครูสอบกพ.เป็นตำรวจเป็นพยาบาลก็มีโอกาสที่จะได้สอบติดกันเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่ความสำเร็จมันมาถึงตัวบางท่านเนี่ยอาจจะได้ฉลองอะไรบางอย่างในส่วนของเรื่องการงานกิจการของใครกำลังซบเซากิจการของใครกำลังเงียบเหงาเดือนนี้มีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นมามีโอกาสที่จะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่มีลูกค้าหลังจากที่เงียบเหงาอยู่ดีๆก็มีงานเข้ามีออเดอร์มีลูกค้ามาให้การสนับสนุนอุดหนุนจับจ่ายเป็นช่วงที่ได้ฟื้นตัวเดือนนี้เป็นเดือนที่ลูกน้องคุณจะทำงานกันดีสามัคคีกันมากเป็นช่วงที่ทีมงานพร้อมใจกันลุยพร้อมใจกันสู้ใครทำธุรกิจต่างประเทศโอกาสที่คุณจะได้ส่งออกก็จะเริ่มในเดือนนี้แล้วนะส่วนคนที่ทำงานด้านการเกษตรไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หมูไก่กุ้งปลาเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้นทุนยังสูงอยู่แต่ของคุณจะได้ระบายออกมีโอกาสที่จะได้ขายสินค้าล็อตใหญ่รวมไปถึงอาจจะนำสินค้าทางการเกษตรของคุณมาแปรรูปและนำไปขายจนสร้างรายได้เป็นการที่พลิกอีกด้านหนึ่งของชีวิตไปเลยส่วนท่านที่ทำกิจการค้าขายเดือนนี้เป็นเดือนที่ลูกค้าเยอะกว่าที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงที่คุณฟื้นตัวจากลูกค้าที่เหงาเหงาไปหายหายไปลูกค้าก็จะเยอะขึ้นหรือท่านที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นขายเสื้อผ้าขายอาหารสตาร์ทอัพเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณเริ่มต้นได้ดีพอสมควรมีลูกค้าให้ความสนใจพร้อมที่จะจ่ายเงินให้คุณได้รับการตอบรับที่ดีเยี่ยมที่สำคัญคือพยายามทำให้ลูกค้ารู้จักสินค้าของตัวเองพยายามทำให้ลูกค้ารู้จักว่าคุณคือใครในแวดวงธุรกิจของคุณนะครับใครที่เป็นลูกจ้างกินเงินเดือนน่าจะกำลังมองหางานใหม่ที่หาเงินเดือนเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองก็มีโอกาสหาเจอในเดือนนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ในเดือนนี้คือไม่ได้หมายถึงออกเดือนนี้นะหมายถึงว่าหางานที่เริ่มจะสร้างรายได้ให้กับตัวเองใหม่ๆย้ายที่ใหม่ก็คงจะเป็นเดือนหน้าแหละถ้าจะเปลี่ยนงานบางท่านที่เก่าอาจจะเรียกตัวให้กลับไปพร้อมกับปรับฐานเงินเดือนให้ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานในเดือนนี้อาจจะมีขัดคอขัดใจกันบ้างแต่ร่วมแรงร่วมใจกันดีเป็นช่วงที่คุณได้ทำความเข้าใจกับโลกใบนี้นะในเดือนนี้มองเห็นสัจธรรมความจริงของชีวิตได้มากกว่าช่วงไหนๆในชีวิตที่ผ่านมามีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวานคิดทบทวนในสิ่งที่ตัวเองเคยผิดพลาดอยากแก้ไขให้มันดีกว่าเก่ารวมไปถึงเริ่มคิดที่จะวางแผนอนาคตได้ชัดเจนมากขึ้นมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ซึ่งเป็นคนที่ดีกว่าเก่าและเข้าใจผู้อื่นด้วยเหตุและผลมากขึ้นในเรื่องของการเงินเดือนนี้ต้องยอมรับว่ารายจ่ายคุณเยอะแต่การเงินของคุณก็โอกาสดีขึ้นหรือว่ารายรับดีขึ้นมีโอกาสได้เงินก้อนมีโอกาสกู้เงินผ่านสำหรับคนที่กำลังจะไปกู้เงินกู้ธนาคารอะไรพวกนี้ได้รับโอกาสทางการเงินได้หุ้นส่วนที่จะทำธุรกิจร่วมกันบางท่านกู้บ้านก็ผ่านนะครับใครกู้บ้านใครที่จะซื้อบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่เดือนนี้ถือว่าดีสิ้นเดือนนี้การเงินมันจะเป็นรูปแบบที่ คุณอาจจะได้รับข่าวดีบางอย่างเกี่ยวกับการเงิน ก็รอดูครับว่ามันจะได้อะไร อาจจะเป็นในเรื่องของอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณได้เงินเพิ่มขึ้น โบนัสหรือเปล่า โบนัสบ้าอะไรมาออกเดือนนี้ แต่ก็ไม่แน่ครับ บางบริษัทเขาออกเป็น 3 เดือนที แต่ยังไงก็ตามครับ การเงินขาเข้าถือว่าดีในระดับหนึ่งทีเดียว ส่วนเรื่องขาออกรายจ่ายเหมือนจะไม่หมดกับสินค้าฟุ่มเฟือยที่จำเป็นต้องจ่าย บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางค่าขนส่งค่าน้ำมัน ค่าแก๊สค่าไฟอะไรพวกนี้ซึ่งมันแพงอยู่แล้วไงตอนนี้ แล้วก็เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะเอาเงินไปใช้จ่ายในเรื่องของการไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างที่ต่างถิ่น โดยเฉพาะการไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็ครอบครัวคนรัก อาจจะไปฟุ่มเฟือยกับเรื่องเหล่านั้นด้วย ในส่วนของความรักเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์กับใครบางคน เดือนนี้ใครที่ความสัมพันธ์กับคนรักงอนแง่นงอนแง่นกันมานานแล้ว มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกัน แล้วก็กลับมาดีกัน โอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ทุกคนนะครับ จะบอกว่าแหมแฟนฉันเลิกไปปีนึงแล้วเนี่ยจะกลับมาคืนดีกัน เลิกไป2ปีแล้วจะกลับมาคืนดีกัน อันนี้ไม่ใช่ แต่ถามว่าคนที่เลิกกันไปแล้วมีโอกาสกลับมาเนี่ยมีสูงนะครับ เพียงแต่ว่าคนที่นานเกินเนี่ยผมว่าก็อย่าไปหวังเลย เพราะว่ามันนานเกินไป อยู่ดีๆ หายไปไหน 2-3 ปีเพิ่งจะกลับมาบ้าหรือเปล่า แต่ก็ต้องดูทุกกรณีด้วยนะครับ มันก็มีความเป็นไปได้เพียงแต่ว่าโอกาสมันน้อยไงสำหรับเคสแบบนี้ ส่วนท่านที่ดูใจกันมานานแล้ว มีโอกาสที่จะลั่นระฆังวิวากันเดือนนี้ มีโอกาสที่จะเป็นครอบครัวเข้าหอกันเดือนนี้ ก็ถือว่าแต่งได้ ถ้ามีโอกาสก็ควรคว้าไว้เหมือนกัน ส่วนคนที่เป็นโสดมีเกณฑ์ที่จะได้กลับไปคบกับคนเก่า ดูดิ เป็นโสดมาตั้งนานกลับไปคบกับคนเก่า หรือคนที่หายไปเนี่ยเขาจะกลับมา แต่ถ้าไม่ใช่ทั้งสองคนนี้หรือว่าไม่ใช่สองรูปแบบนี้ ก็จะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ว่าไม่ได้คบกันอ่ะ อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน เคยรู้จักเคยเห็นหน้ากัน หรือว่าเป็นคนที่เพื่อนพามา แล้วก็เจอในวงงานนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ แต่ที่สำคัญก็คือตัวคุณเองก็ต้องพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันอยู่ในวงสังคม พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันจะเจอผู้เจอคน เพราะถ้าอยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในห้องอยู่แต่ความสันโดษจะไปหาแฟนที่ไหนอ่ะ ยังไงก็ต้องขอเตือนว่าถ้าอยากมีแฟน สิ่งเดียวที่ผมอยากจะย้ำก็คือ พาตัวเองไปอยู่ในวงสังคมให้มากที่สุด ให้คนเห็นเรามากที่สุด ดีกว่าว่าคุณไปนั่งออนไลน์ แล้วก็เจอคนในโลกออนไลน์ ผมไม่ได้บอกว่าคนในโลกออนไลน์ไม่ดี แต่มันไม่มีทางที่จะเรียนรู้นิสัยใจคอกันได้จริง ๆ เพราะเขาก็คงอยากจะให้เรารู้แค่ที่เขาอยากให้รู้ เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าชีวิตจริงเขาเป็นยังไง พฤติกรรมจริง ๆเขาเป็นยังไง มีแต่ว่าเขาจะบอกอะไรมาเราก็รู้เท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วออกไปพบเจอผู้คนดีกว่าครับ ส่วนคนในโลกออนไลน์จะคบก็ได้ แต่สุดท้ายไปนับหนึ่งตอนเจอกันนะ จะเลือกใครก็ตามนะครับ เลือกให้ดีๆ เลือกใครก็ตาม คิดให้ดีๆ ว่าคนแบบนี้เหมาะที่จะเอามาไว้ในชีวิตเราไหม เขาจะพาชีวิตเราไปทางไหนดีขึ้นหรือแย่ลง อย่าคิดว่าใครก็ได้ เพราะที่มาดูดวงกับผมอะคือเห็นว่าอ่ะคนนี้ก็ได้ ยังไงก็ได้ คุยแล้วชอบคว้าเลย ไม่ได้มองเลยว่าเอ๊ะ คนแบบนี้มันจะพาชีวิตฉันไปทางไหน สุดท้ายมาหาหมอดูครับ พี่คะเขาจะกลับมาไหม พี่คะจะคบกันได้ไหม พี่คะเขาอย่างงู้นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ จุดเริ่มต้นคือตัวเรานะครับ เลือกได้ก็เลือกให้มันดี อย่าไปเลือกอะไรมาก็ไม่รู้ ถึงวันหนึ่งที่มันเลือกไม่ได้แล้วมันจะมานั่งเศร้า ไปเอาเขาเข้ามาในชีวิตแล้วเขาก็มาทำร้ายเราแบบนั้น ไม่เอานะ ในด้านสุขภาพจริงๆต้องบอกว่าผมห่วงเรื่องการขับขี่รถรามากกว่า พยายามขับขี่รถราให้ช้าๆ ใช้รถใช้ถนนให้มีวินัยและใจเย็นๆ อย่าซิ่งให้มาก แล้วก็ไม่ต้องไปฉุนเฉียวนะครับ เวลาเจอใครก็ขับรถไม่ดี จะได้ไม่มีปัญหา ประเทศไทยเป็นประเทศที่เวลามีปัญหาเรื่องการขับขี่มันคุยกันไม่ได้ เวลาขับรถปาดหน้ากันก็ได้อะพอลงจากรถได้แทนที่จะคุยกัน กลายเป็นว่าถ้าไม่ต่อยก็ยิงกันอะบางทีเอาถึงตายอะเพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ก็ต้องเลี่ยงนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้คนวันพฤหัสบดี พบเจอแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคล สิ่งที่สวยงาม สิ่งที่เป็นแสงสว่างเห็นทางออกให้กับชีวิตอยู่เสมอ ขอให้อย่าได้พบเจอกับสิ่งที่เลวร้าย อย่าได้พบเจอกับความทุกข์โศก อย่าได้มีโรคภัยต่างๆเข้ามาก้ำกลาย คิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกความปรารถนา ทุกผู้ทุกนามทุกคนทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็แบ่งปันไปให้เพื่อนๆได้ดูได้ฟังกันด้วยนะครับ คลิปหน้ามาว่ากันใหม่ วันนี้ผมเดอะปราดยิปซีสัตตเลขขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ
จะพบเจออะไรจะร้ายแรงแค่ไหนจะร้อนรนเท่าไรจะไม่ทิ้งเธอไปหากวันไหนเธออ่อนแอวันไหนเธออ่อนล้าวันไหนมีน้ำตาฉันจะไปหาอยู่ข้างเธอ